ศุภจี-สีหศักดิ์ รัฐมนตรีคนนอกโชว์กึ๋นบิ๊กเล็กเด็กลุงออกทะเลเมืองคู่แฝดไชยชนกแฉเองจุกเองคดีสินบน 40 ล้าน ความน่าสนใจในครม.หนูหนึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าอยู่ที่รัฐมนตรีคนนอกป้ายแดงสองดาวเด่นนางศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งได้รับเสียงชื่นชมจากสังคมกันเป็นอย่างมากจากผลงานในช่วงแรกของการทำหน้าที่ขณะที่บรรดารัฐมนตรีโควต้าซุ้มการเมืองต่างๆกลับไม่เห็นผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแถมบางรายยังถูกหมายหัว ว่า อีกต่างหากว่าจะเป็น แถมบางรายยังถูกหมายหัว ว่า อีกต่างหากว่าจะเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับไอเดียบรรเจิดเรื่องเมืองคู่แฝดหนองจานบันเตียเมืองเจยและนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีที่แฉเองจุกเองกับกรณีรับสินบน40 ล้าน จากท่าทีเชิงสร้างสรรค์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ลุกขึ้นอภิปรายตอบคำถามฝ่ายค้านในวันที่ รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งโอบรับเอาความเห็นต่างและพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะมาปรับใช้สอดประสานกับนโยบายของรัฐบาลโดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองให้ดีขึ้นเป็นที่ตั้ง แทนคำกล่าววาจาเชือดเฉือนเหมือนนักการเมืองน้ำเน่าที่มุ่งเอาแต่ดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ฝั่งตรงข้ามทำให้ศุภจีกลายเป็นดาวเด่นทั้งในสภาและกระแสสังคมขึ้นมาในทันที กล่าวสำหรับนางศุภจีนั้นก่อนหน้านี้ไม่มีท่าทีว่าเธอจะสนอกสนใจการเมืองแต่อย่างใดทว่าในจังหวะที่กลุ่มดุสิตธานีที่เธอบริหารอยู่นั้นกำลังเกิดศึกสายเลือดเดือดพล่านการได้รับทาบทามจากนายอนุทินให้มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จึงเป็นโอกาสบนเส้นทางสายใหม่ สำหรับนักบริหารมืออาชีพอย่างนางศุภจีที่เคยผ่านงานบริหารองค์กรใหญ่อย่าง IBM ไทยคมและดุสิตธานีเธอยึดหลักผู้บริหารต้องเคารพความเห็นของทุกคนสะท้อนการฟังความเห็นอย่างเปิดกว้างและเปิดพื้นที่ให้คนในองค์กรได้ความคิดอย่างอิสระและนั่นเป็นฐานคิดที่ทำให้การเติบโตในสภาของเธอนำมาซึ่งเสียงชื่นชมแม้แต่นายสิทธิผลวิบูลย์ธนากุลสสพรรคประชาชนยังเป็นกำลังใจให้และเห็นว่าพูดได้ดีกว่าสสหลายคน อย่างไรก็ดีสนามเลือกตั้งนั้นมีตัวแปรมากมายยิ่งกว่าองค์กร ธุรกิจของเอกชน ถึงจะมีเสียงตอบรับที่ดีแต่เวลาของรัฐบาลมีจำกัดจำเขี่ยเพียงแค่4 เดือนจะทำให้เธอพลิกฟื้นการค้าการของประเทศที่เผชิญกับมรสุมร้าวหลายด้านได้หรือไม่ก็ต้องรอการพิสูจน์ฝีมือ ทั้งนี้นโยบายสำคัญของกระทรวงพาณิชย์ตามที่นางศุภจีชี้แจงต่อที่ประชุมรัฐสภาในการแถลงนโยบายวันที่ต่อรัฐสภาเมื่อวันที่30 กันยายน 258 มีประเด็นสำคัญอาทิการเจรจาภาษีทรัมป์ไทยจะเร่งสรุปการเจรจาจัดทำการค้าตกลงระหว่างประเทศกับสหรัฐภายในสิ้นปีนี้ควบคุมถึงการเปิดตลาดสินค้าบริการและการลงทุนโดยให้กรมการค้าต่างประเทศเป็นหน่วยงานเดียวที่ออกหนังสือรับรองท้องถิ่นกำเนิดสินค้าสำหรับส่งออกไปสหรัฐเพิ่มรายการเฝ้าระวังเป็น65รายการและใช้ AI ตรวจสอบท้องถิ่นกำเนิด ส่วนการแก้ปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพทะลักจากต่างประเทศและธุรกิจนอมินีกระทรวงพาณิชย์ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด 81,719 คดีตรวจสอบสินค้าออนไลน์กว่า 54,000 รายการพร้อมใช้ AI กำกับดูแลตลาดอีคอมเมิร์ซและเข้มงวดการปราบปรามธุรกิจนอมินีอันนี้ก็คือข้อมูลนะครับของคุณศุภจีนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนล่าสุดคนปัจจุบันครับ